สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับ IELTS นะคะ ในวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของ IELTS Speaking นะคะ ในส่วนของคำศัพท์ค่ะ ซึ่งคำศัพท์ในวันนี้ก็มาในแนวสบายๆนะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่พิมไปเลือกมาจาก Disney Plus นะคะ แอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar นะคะ ซึ่งหัวข้อนะคะที่ไปเลือกมานะคะ ไปเลือกคำศัพท์มา ก็เป็นหัวข้อ Celebration นะคะ หรือว่าการเฉลิมฉลองนั่นเองค่ะ สำหรับที่มาของคำศัพท์นะคะจาก Disney Plus Hotstar นะคะ ก็มาจากสารคดีจากค่าย National Geographic นะคะ ชื่อเรื่องว่า Operation Royal Wedding นะคะ ก็เป็นสารคดีเกี่ยวกับถ้าพูดราชาศัพท์คือพิธีอภิเษกสมรสนะคะ ขออภัยค่ะพูดราชาศัพท์ผิดนะคะ พิธีอภิเษกสมรสซึ่งเป็นงานเฉลิมฉลองนะคะของPrince Harry แล้วก็ Meghan Markle นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่หลายๆคนเคยเห็นกันในข่าวมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อง่ายๆสบายๆนะคะ แต่ว่าก็สามารถเอาไปใช้สอบ IELTS ได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ The Royal Market Town of Windsor, England, is besieged by over 100,000 tourists, well-wishers, and celebrities นะคะ ประโยคนี้ก็คือมาจากสคริปต์หรือว่า screenplay ในสารคดีตัวนี้เลยนะคะ ประโยคนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจะแปลว่าบริเวณ วินเซอร์นะคะ ซึ่ง ในเชิงกฎหมายก็เป็น area ประเภทหนึ่งนะคะ ในเชิงการปกครองของทางอังกฤษเขาจะมีรายละเอียดของเขาอะนะคะว่าพื้นที่วินเซอร์นี้แบบมีลักษณะพิเศษยังไงนะคะ ซึ่งถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคะ พื้นที่ตรงวินเซอร์ก็คือเขาก็จะเรียกกันว่าเป็นmarket town นะคะ is besieged ก็คือพื้นที่ในวันนั้นนะคะ วันที่มีทั้งในส่วนของ celebration แล้วก็ ceremony นะคะ พื้นที่เนี้ยถูก besieged นะคะ ถูก besieged หมายความว่าถูก surrounded นะคะ โดยผู้คนมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะไปสอบ IELTS นะคะ เราต้องการ mention ถึง สถานที่บางแห่งที่มีการจัดงานอะไรกันขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีหรืองานเฉลิมฉลองนะคะ เราก็สามารถใช้คำว่า besiege ได้นะคะ ในรูปของ passive voice นะคะ ตรงนี้ในเชิง grammar อาจจะมีบางคนนะคะ สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมใช้ is นะคะ ทำไมไม่ใช้ was ทั้งๆที่งานพิธีก็ผ่านไปแล้ว เป็นอดีตไม่ใช่หรอนะคะ อันนี้ต้องขอชี้แจงว่าด้วยความที่ สื่อตรงนี้นะคะ เป็นสารคดีนะคะ ก็อิมเข้าใจว่าการเขียน screenplay เนี่ย ผู้เขียนหรือผู้จัดทำสารคดีก็ต้องการทำให้ สารคดีดูมีความสดใหม่นะคะ ก็เลยเลือกใช้ present simple นะคะ ในการ ทำ screenplay ตรงนี้ แต่ว่าในการเข้าไปสอบ IELTS นะคะ เราจะไม่ใช้สไตล์ของ screenplay นะคะ เราจะไม่ใช้สไตล์ของแบบพวกมีเดียต่างๆ ในชีวิต ประจำวันของคนทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ การเลือก tense นะคะ ให้ ตรง ในเชิงวิชาการจริงๆนะคะ ก็คือกรณีนี้ถ้าเราต้องการใช้ประโยคนี้ในการสอบ IELTS นะคะ แล้วเราต้องการแบบอ้างอิงถึงเหตุการณ์งานแต่งงานของPrince Harry กับ Meghan Markle นะคะ เราก็ควรจะใช้เป็นอดีตก็คือ was besieged นะคะ แล้วก็ยังมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอีก 3 คำนะคะ ก็คือ tourists well wishers แล้วก็ celebrities นะคะ สำหรับ tourists หลายๆท่านก็คงจะทราบกันอยู่แล้วว่า แปลว่าบรรดานักท่องเที่ยวนะคะ สำหรับอีกคำหนึ่งนะคะ ซึ่งอิมคิดว่าน่าสนใจมากก็คือ well wisher นะคะ ซึ่งตรงนี้มี s ด้วยค่ะ ก็จะออกเสียงเป็น well wishers นะคะ wish ก็คือ พรนะคะ หรือการอวยพรนะคะ เพราะฉะนั้น well wishers ก็คือบรรดาผู้คนที่มาร่วมอวยพรนะคะให้กับ Prince Harry แล้วก็ Meghan Markle ค่ะ อีกคำหนึ่งก็คือ celebrities นะคะ ก็คือคนดังต่างๆนะคะ เป็นคำที่เราใช้ทับศัพท์ในภาษาไทยกันอย่างแพร่หลายด้วยนะคะ คนไทยก็น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า celebrity เป็นอย่างดีนะคะตรงนี้ก็เป็นภาพประกอบนะคะ เป็น celebrities สองคนนะคะ ในงานนี้นะคะ ก็คือDavid Beckham กับ Victoria Beckham ค่ะ ส่วนคนข้างหลังนะคะ ก็อาจจะเป็น tourist หรือก็อาจจะเป็น well wishers นะคะ ก็คือเอาจริงๆก็มีทั้ง tourists ทั้ง locals ซึ่งทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็น well wishers นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูมาเจาะลึกคำศัพท์ besiege นิดนึงนะคะ besiege เป็น verb นะคะ ตรงนี้อิมก็แคปหน้าจอมาจากเว็บไซต์ Cambridge Dictionary นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ IELTS นะคะ เรากำลังเลือกอยู่ว่าอยากจะใช้ dictionary แบรนด์ไหนนะคะ อิมก็ขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้ใช้ Cambridge Dictionary นะคะ เพราะว่าIELTS ถือว่าเป็น flagship product ของมหาวิทยาลัย Cambridge นะคะ เพราะฉะนั้นในการตัดสินว่าคำศัพท์คำใดนะคะ เป็นคำศัพท์ในระดับใด ก็คิดว่าอ้างอิงจาก dictionary ขององค์กรเดียวกันกับผู้ผลิตข้อสอบนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่แม่นยำที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะข้างหลังคำว่า verb นะคะ มีการแบบ footnote มาให้นิดนึงนะคะว่า verb เนี้ย often passive นะคะ มักจะใช้เป็น passive voice นะคะ มักจะใช้เมื่อประธานของประโยคถูกกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อ besiege แปลว่า surround นะคะ พอเป็น passive voice ก็คือทั้งประโยคจะแปลว่าอะไรบางอย่างถูก surrounded ค่ะ ก็คือในบริบทของอันนี้ย้อนสไลด์นิดนึงนะคะ ในบริบทของ the Royal Market Town of Windsor ก็ถูก besiege นะคะ ถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนมากมายค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูคำว่า tourist นะคะ tourist เป็นคำที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ คำนี้พอเข้ามาดูใน dictionary แล้วก็ทราบเบื้องต้นว่าโอเค เป็น noun แบบ countable noun นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเติม s ได้นะคะ หรือต้องเติม s เมื่อเป็น plural นะคะ ในเมื่อมีนักท่องเที่ยวหลายคนนะคะ เราก็ต้องออกเสียง s นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ เป็น tourist นะคะ tourist สำหรับการสอบ IELTS Speaking นะคะจะไม่เหมือนกับการพูดในชีวิตจริงนะคะ การพูดในชีวิตจริงแม้ว่าเราอาจจะ ออกเสียงบางทีแบบไม่ครบอะไรไปบ้างนะคะ คู่สนทนาหรือว่าคนที่กำลังคุยกับเราอยู่ เขาสามารถตีความได้ เขาสามารถรับรู้ เขาสามารถเข้าใจเราได้นะคะ แม้ว่าเราอาจจะ ไม่ได้มี perfect pronunciation นะคะ แต่ว่าในการสอบ IELTS ค่ะ speaking ค่ะ มีการให้คะแนน pronunciation นะคะ เป็นสัดส่วนที่มากถึง 25% นะคะของการสอบ IELTS Speaking เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะต้อง serious นะคะ ค่อนข้างมากว่าเราจะต้องออกเสียง S ให้ครบนะคะ เมื่อเราต้องการสื่อถึงนักท่องเที่ยวหลายคนนะคะ ถ้าจะมีนักท่องเที่ยวคนเดียวข้างหน้า tourist ก็ต้องมี A นะคะ a tourist นะคะ แต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ออกเสียง A นะคะ ก็ต้องเป็น tourists นะคะ นักท่องเที่ยวหลายคน และถึงแม้ว่าคำศัพท์คำนี้นะคะ จะเป็นคำศัพท์ ที่อยู่ในระดับเพียงแค่ A2 นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถใช้พูดในการสอบ IELTS Speaking ได้อะเพราะว่าคำศัพท์ที่ไม่ใช่ศัพท์ระดับสูงมากนะคะ ถามว่ามีส่วนช่วยให้คะแนนเราดีไหมมีส่วนช่วยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของคำศัพท์นะคะ แต่ว่าจะมีส่วนช่วยในเรื่องของ fluency นะคะ มันจะเป็นคำที่มาช่วย fulfill ให้ ลักษณะการพูดของเรามีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ลื่นไหลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแบบอุ๊ยคำศัพท์นี้อยู่ที่ระดับ A2 เอง เราจะเอามาใช้พูดใน IELTS Speaking ได้หรือเปล่านะ เราจำเป็นต้องตัดมันออกหรือเปล่านะคะ ก็ตอบได้เลยว่าไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถใช้คำศัพท์ระดับ A1 A2 นะคะ B1 นะคะ พูดปนเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่ทำให้ถูกหักคะแนนแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็จะทำให้เราได้คะแนน fluency มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าในบริบทที่เราต้องการกล่าวถึงแบบ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ควรจะมีคำว่า tourist อยู่ใน speech ของเรานะคะในการสอบค่ะ ต่อไปค่ะคำว่า well wisher นะคะ well wisher นะคะคือคนนะคะที่มาร่วมอวยพรค่ะ แน่นอนว่า well wisher นะคะ ในบริบท ต่างๆนะคะ ก็มักจะมีหลายคนนะคะ หลายๆคนมาร่วมกันอวยพร กับอะไรบางอย่างนะคะ พอเข้ามาดูใน Cambridge Dictionary นะคะ แล้วก็จะเห็นว่า well wisher เป็น countable noun นะคะ well wisher นะคะแล้วเราก็ต้องควรจะเติม s ด้วยค่ะ well wishers นะคะ อย่างในตัวอย่างประโยคใน Cambridge Dictionary นะคะ well wishers ซึ่งเป็นคำสุดท้ายของประโยคก็มี s มาด้วยนะคะ He was clutching the award he had just won for best newcomer surrounded by fans and well-wishers นะคะ เราก็จะเห็น well wishers นะคะที่มี s ด้วย ต่อไปค่ะ celebrity นะคะ celebrity คำนี้ก็เป็นคำที่คนไทยใช้ทับศัพท์อยู่แล้วนะคะ เป็นคำที่พวกเราใช้พูดกันในภาษาไทยอยู่แล้วด้วยนะคะ เป็นคำที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษค่ะ จากใน dictionary นะคะคำนี้นะคะ จุดที่อิมอยากจะเน้นนะคะ ก็คือในส่วนของ pronunciation นะคะ celebrity นะคะ celebrity นะจะไม่เหมือนกับคำอ่านในภาษาไทยนะคะคำอ่านในภาษาไทย เราจะออกเสียงว่า celebrity นะคะซอโซสระเอ เป็นเสียงสระเอนะคะพยางค์แรก แต่ว่าสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ พยางค์แรกจะไม่ได้ออกเสียงสระเอนะคะ พยางค์แรกจะออกเสียงเป็นสระเอนะคะเสนะคะ celebrity นะคะ พยางค์ที่3ก็ไม่ใช่บริค่ะ พยางค์ที่3คือเบรนะคะ สรุปแล้วคำนี้ออกเสียงว่า celebrity นะคะ แล้วก็เน้นที่เละนะคะ เน้นพยางค์ที่2 พยางค์ที่1และพยางค์ที่3ออกเสียงเออค่ะนะคะ celebrity นะคะ ถ้ามีหลายคนมีมากกว่า1คน ก็จะมีเสียง s ด้วยนะคะ celebrities นะคะ celebrity คำนี้นะคะพูดแล้วพูดในการสอบ IELTS แล้วก็เหมือนกับได้โบนัสนะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ระดับ B1 นะคะ เป็นคำศัพท์ระดับ B1 B1 ก็จะเทียบเท่ากับ IELTS band 5 ถึง 5.5 นะคะ celebrity celebrities นะคะ มีหลายคนก็ celebrities ตรงนี้ที่อิมเน้นเรื่อง pronunciation เพราะว่าถ้าเราไปออกเสียงว่า celebrity ในการสอบ IELTS speaking นะคะ เราจะถูกหักคะแนน pronunciation คือเราจะได้คะแนนในส่วนของ vocabulary แต่ว่าเราจะถูกหักคะแนนในส่วนของ pronunciation นะคะ เพราะฉะนั้นอิมก็อยากให้ทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่อง pronunciation สำหรับการสอบ IELTS ด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าจะไม่เหมือนกับการสนทนาในชีวิตประจำวันค่ะ คำตอบประโยคต่อไปนะคะสถานการณ์ต่อไปนะคะ ก็ทุกคนจะเห็นรูปปราสาทวินเซอร์นะคะ Windsor Castle นะ Windsor Castle is one of the world's grandest and most exclusive wedding venues. เนื้อหาตรงนี้ก็แปลว่า พระราชวังวินเซอร์นะคะ Windsor Castle Windsor Castle Is one of the world's grandest เป็นหนึ่งในนะคะ is one of the world's grandest and most exclusive wedding venues เป็นหนึ่งในหลายๆสถานที่แต่งงานนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ exclusive ที่สุด exclusive ไม่รู้จะแปลไทยยังไงนะคะของโลกนะคะ คือถ้าเราใช้สำนวน one of the นะคะก็คำนามที่ตามหลังมาก็จะต้องเป็น plural เสมอนะคะ เพราะว่าให้มันสอดคล้องกันในเรื่องของ logic นะคะหนึ่งในก็ต้องหนึ่งในบรรดาหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้ถ้าจะดูในเรื่องของประเด็นเนื้อหาว่าอะไรเป็น castle หรือไม่เป็น castle นะคะ ในความเป็นจริงในเชิงสถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ในการแบ่งอยู่นะคะ ก็คือถ้าพระราชวังจะเป็น castle ก็มักจะเป็นพระราชวังที่มี tower หรือว่าแบบมีหอคอยเยอะๆนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็น palace ก็จะแบบไม่ใช่แบบที่มี tower เยอะๆนะคะ ถ้า palace ก็จะเป็นออกแบบแนวราบแบบแวร์ซายอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไม่ค่อยมี tower เยอะๆอะไรแบบนี้ ซึ่งในการสอบ IELTS ถามว่า serious มากไหมว่าเราจะต้องแบบเป๊ะด้วยว่าแบบที่ไหนเป็น castle หรือว่าที่ไหนเป็น palace นะคะ มันก็ไม่ได้มีเกณฑ์ในการตัดสินตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอิมก็ไม่อยากจะให้แบบกังวลมากนะคะในเรื่องของแบบรายละเอียดยิบย่อยในเชิงสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พูดออกไปเลยนะในห้องสอบไม่ว่าคุณจะเรียก Windsor ว่าเป็นแบบ castle หรือเป็น palace นะ ก็ขอให้แบบพูดไปที่มี fluency ก็พอแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า IELTS ไม่ใช่ข้อสอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรือว่าแบบสถาปัตยกรรมนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะคะคำที่น่าสนใจนะคะในประโยคนี้ก็คือ venue นะคะ venue venue แปลว่าสถานที่นะคะ สถานที่ที่เอาไว้ใช้จัดอีเวนต์อะไรบางอย่างนะคะ ที่มีคนมารวมกันนะคะ มีคนมาประชุมกัน เราก็จะเรียกว่า venue นะคะ ก็จะดีกว่าเรียกว่า place นะคะ เพราะว่าคำว่า place โอเค มันก็แปลว่าสถานที่นะคะ แต่ว่าคำว่า place เนี่ยมันเป็นอะไรที่กว้างมากนะคะ ถ้าเราต้องการกล่าวถึงสถานที่ที่เป็น ที่ใช้สำหรับเอาคนมารวมกันเพื่อจัดอีเวนต์บางอย่างนะคะ อิมก็ขอแนะนำให้ใช้ venue นะคะจะได้คะแนนในส่วนของ vocabulary มากกว่าเมื่อเราไปสอบ IELTS Speaking นะคะเนี่ยค่ะใน dictionary นะคะก็ describe ก็ให้ description มานะคะว่า venue นะคะแปลว่า the place where a public event or meeting happens นะคะเป็นสถานที่ที่เอาไว้จัดอีเวนต์หรือเอาไว้จัด meeting นะคะในตัวอย่างประโยคใน dictionary ก็มีการให้ตัวอย่างมาว่า The hotel is an ideal venue for conferences and business meetings. โรงแรมแห่งนี้เป็นสถานที่จัดงานที่ดีมากๆเลย ideal แบบดีมากในอุดมคติสำหรับการจัดประชุมใหญ่ แล้วก็การจัด business meeting ก็คือประชุมเล็กของธุรกิจนะคะ conference ประชุมใหญ่ meeting ประชุมย่อยนะคะโอเคสำหรับใครที่อยากจะจำไปเลยทั้งประโยค จะได้เอา story นี้แบบไปใช้ทำคะแนน IELTS ด้วยก็ได้เลยนะคะ ก็ไม่มีข้อห้ามนะคะ Windsor Castle is one of the world's grandest and most exclusive wedding venues. ต่อไปนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่ Windsor นะคะ เป็นประโยคสุดท้ายนะคะสำหรับบทเรียนครั้งนี้นะคะ It ก็คือ Windsor Castle เนี่ยนะคะ it ตรงนี้นะคะ it it แล้วก็ it it แล้วก็ apostrophe s ตรงนี้นะคะก็คือ it is นะคะ is the largest inhabited castle in the world นะคะ inhabited ก็แปลว่ามีคนอยู่นะคะ inhabited ตรงนี้หน้าตาเป็น verb ช่อง 3 นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำหน้าที่เป็น verb ค่ะ ทำหน้าที่เป็น adjective ขยาย castle นะคะ ราชวังวินเซอร์ค่ะ เป็นราชวังที่มีคนอยู่อาศัยอยู่ในนั้นจริงๆนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคำถามว่า ถ้าเราจะเอาประโยคนี้ไปพูดในการสอบ IELTS Speaking คือเราต้องชัวร์ 100%ไหมว่า fact จริงๆ คือสิ่งนี้นะคะคำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องเช็ค fact นะคะ เพราะว่าในการสอบ IELTS Speaking ไม่มีคะแนนนะคะว่าสิ่งที่เราพูดเป็น fact จริงๆหรือเปล่านะคะ หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ ว่าอุ๊ยเราสามารถที่จะแบบไม่ต้องแม่นในเรื่องของ detailed information ด้วยหรอ ก็คือไม่ต้องนะคะ เราไม่ต้องแม่นข้อมูลที่แบบลงลึกรายละเอียดอะไรมากมาย เพราะว่าไม่มีเกณฑ์การให้คะแนนที่ระบุเลยนะคะ ว่าคุณจะต้องแบบแม่นเป๊ะคุณจะต้องรู้ เกี่ยวกับรายละเอียดที่เป็น fact จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแบบเอ๊ะถ้าแบบคือถ้าเราไม่รู้อะว่า ในวินเซอร์มีคนอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเราไปพูดในห้องสอบ IELTS ว่า "It's the largest inhabited castle in the world" นะคะ ก็จะโดนหักคะแนน IELTS Speaking ไหมนะคะ ก็คือไม่โดนนะคะ ไม่โดนหักคะแนนค่ะ หรือถ้าใครแบบรู้สึกแบบไม่มั่นใจจริงๆที่จะพูดออกไปนะคะ ก็อาจจะ ขึ้นต้นประโยคก็ได้ว่า "I've heard that" นะคะ ฉันได้ยินมานะว่านะคะ ก็คือเป็นการ save ตัวเองนะว่าแบบ ตรงนี้ฉันได้ยินมานะ ฉันไม่ขอ confirm นะว่านี่คือ fact นะคะ I have heard that I've heard that it's the largest inhabited castle in the world. คำว่า inhabited นะคะ ก็ขอแนะนำเลยแปลว่ามีคนใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆนะคะ ตรงนี้เป็น adjective นะ ซึ่ง มาจาก verb นะคะ verb เนี่ยคือ inhabit นะคะ แปลว่า อาศัยอยู่นะคะ เป็นคำศัพท์ระดับ C2 เลยทีเดียวค่ะ C2 คือเทียบเท่า IELTS Band 8 Band 9 นะคะ ในมุมของ vocabulary นะคะ ในส่วนของ vocabulary inhabit นะคะ แปลว่า มีสิ่งมีชีวิตนะคะ เข้าไปอยู่ค่ะ แต่ว่าคือให้เราดูตรงข้างหลัง verb นะคะ ก็มีวงเล็บมานิดนึงนะคะว่าคำนี้ค่ะ มักจะถูกใช้ในรูปแบบของ passive นะคะ ก็คือมักจะถูกใช้ กับสถานที่คือต้องเอาสถานที่ค่ะ มาขึ้นต้นประโยคก่อน แล้วเราให้ describe ประโยคเป็น passive เพื่อบอกว่าสถานที่นี้ถูกอยู่อาศัยโดยใครหรือโดยสิ่งมีชีวิตอะไรนะคะ ใน dictionary ให้ตัวอย่างประโยคมาว่า "These remote islands are inhabited only by birds" ก็คือ เกาะที่ห่างไกลเหล่านี้ถูกอยู่อาศัยโดย นกเท่านั้น เราย้อนกลับไปดูประโยค ของวินเซอร์นะคะ It's the largest inhabited castle in the world. มันหรือว่าปราสาทแห่งนี้นะคะ เป็น ปราสาทที่ใหญ่ที่สุดที่มีคนอยู่จริงในโลกนี้ และนี่นะคะ เหล่านี้ค่ะ ก็คือรูปแบบประโยคแล้วก็คำศัพท์ต่างๆค่ะ ที่ได้นำมาจากสารคดีนะคะ จากในแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar นะคะ เรื่อง Operation Royal Wedding นะคะ ซึ่งมันของNational Geographic ที่อยู่ใน Disney Plus อีกทีนะคะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าเอาคอนเทนต์ประมาณนี้แหละรู้สึกถนัดนะคะที่อยากใช้คอนเทนต์แล้วก็คำศัพท์หน้าตาประมาณนี้ context ประมาณนี้นะคะในการเตรียมตัวสอบ IELTS Speaking นะคะก็ขอแนะนำนะคะให้เข้าไปดูสารคดีเรื่อง Operation Royal Wedding นะคะก็จะได้คำศัพท์แล้วก็รูปแบบประโยคแนวแนวนี้ มากมายเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่า ทุกๆคนนะคะจะได้ประโยชน์นะคะจากบทเรียนนี้ค่ะ ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขกับการเตรียมตัวสอบ IELTS แล้วก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะอิมก็ขอทำหน้าที่เป็น well wisher คนหนึ่งนะคะขออวยพรให้ทุกๆคนค่ะได้คะแนน IELTS ตามที่ตัวเองต้องการค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ